วัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปราคาแพ็กเกจดูบอลพรีเมียร์ลีกของ AIS กับของ Monomax ให้ฟังกันนะครับว่ามันราคาเป็นไงแล้วมันน่าสนใจหรือเปล่านะครับของ AIS เนี่ยมันสำหรับคนที่ใช้ AIS อยู่แล้วเนาะโดยที่ใครที่ใช้เบอร์ AIS อยู่แล้วเนี่ยสามารถใช้แพ็กเกจที่มี 2 ราคานะครับก็คือเดือนละ 199 บาทนะแล้วก็ปีละ 1,999 บาทนะครับโดยกดสมัครได้เลยนะก็คือถ้าเกิดดูตามรูปที่เราแทรกไปเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าราคามันอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการกดสมัครเงินได้เลยนะครับโดยที่ทั้ง2แพ็กเกจ2ราคาเนี่ยหารจอดูบอลไม่ได้นะย้ำนะว่าหารจอดูบอลไม่ได้ถัดมาครับของโมโนเนี่ยจะแพงกว่า AIS หน่อยนะครับโดยที่ของโมโนเนี่ยคือเดือนละ299 บาทนะครับปีละ 2,999 นะซึ่งทั้ง2ของโมโนของ AIS เนี่ยก็เหมือนกันก็คือหารจอดูบอลไม่ได้นะครับแต่เราอะคิดว่ามันจะมีหลายคนที่เอะใจอย่างนึงก็คือว่าในเว็บ AIS เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปดูเราจะเห็นแพ็กเกจที่มันเป็น3ราคาใช่ป่ะมันจะมีแพ็กเกจที่ชื่อว่า Play Mono Max Standard รายเดือนนะครับก็คือราคา199 บาทก็คือเหมือนอันเมื่อกี้นั่นแหละแล้วก็เป็น Play Mono Max Standard รายปีนะครับที่ราคา 1,999 บาทก็คือถ้าเกิดดูตามรูปที่เราแทรกให้เนี่ยก็จะเห็นราคาเป็นอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันจะมีอันนึงด้านขวาสุดที่เขียนว่า Play Sport ที่ราคาเดือนละนะย้ำนะว่าเดือนละ299 บาทนะครับโดยมันจะมีการระบุว่า ดูได้พร้อมกันทั้งหมด4อุปกรณ์นะครับโดยที่เขาจะบอกว่าช่องพรีเมียมที่ AIS Play เนี่ย4อุปกรณ์แล้วก็ beIN Sport Connect เนี่ย1อุปกรณ์แล้วก็ Monomax 1อุปกรณ์นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้แพ็กเกจ299 บาทต่อเดือนที่เป็น Play Sport เนี่ยไม่สามารถดูบอลแบบหารจอดูบอลได้ไม่สามารถแบ่งจอดูบอลได้ก็คือไอ้คำว่า4จอเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณดูบอลไปแล้ว1จออย่างเงี้ยไอ้จออื่นนะคุณจะต้องไปเปิดช่องพรีเมียมช่องอื่นนะคือมันไม่ใช่ช่องพรีเมียร์ลีกนะอาจจะเป็นช่องที่แบบ AIS เขาจัดมาให้อาจจะเป็นแบบช่องอื่นๆนะที่แบบไม่ใช่ช่องบอลอย่างเงี้ยแล้วก็ในส่วนของ beIN ก็เหมือนกันนะครับก็คือ beIN เนี่ยก็จะเปิดได้แค่อุปกรณ์เดียวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราดูบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ปะแล้วก็อีกจออื่นเนี่ยก็จะเปิดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ก็หมายความว่าทุกแพ็กเกจบอลพรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับรวมถึงที่เป็น Play Sport ที่เป็น AIS กับ beIN เนี่ยไม่สามารถจะหารจอเพื่อดูบอลรายการใดๆได้เลยนะครับก็ยังไงก็แนะนำว่าควรรอนะว่าแบบจากนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่านะครับโดยที่ทุกแพ็กเกจเนี่ยได้ความละเอียดระดับ Full HD นะครับก็ประมาณนี้เนาะใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับจะมาตอบให้หมดเลยก็ประมาณนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ